คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เนื่องจากวันศุกร์อะค่ะเขาเรียกเป็นดาวธาตุน้ำนะคะ ก็เลยจะทำให้เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ เข้ากับผู้อื่นได้อย่างง่ายดายนะคะ จิตใจจะอ่อนโยนเยือกเย็นนะคะ ชอบดนตรีศิลปะนะคะ อารมณ์อ่อนไหว ใส่ใจเรื่องอาหารการกินเน้นรสชาติที่ดีเลิศเป็นพิเศษ บรรยากาศสนุกสนานรื่นรมสุนทรีนะคะ เป็นสิ่งที่คนวันศุกร์จะปลาบปลื้มมากๆนะคะ รักในความสะดวกสบายแล้วก็ชอบเสพสุขเกี่ยวกับเรื่องอรรถรสนะคะ ในเรื่องเพศตรงข้ามด้วยนะคะ คนวันศุกร์จะมีสติปัญญาละเอียดอ่อนรอบคอบนะคะ มีความรู้ความสามารถที่โดดเด่น แล้วก็เรียกว่าเป็นนักรู้จักการประนีประนอมนะคะ หาเหตุผลที่ดีมาใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆเป็นอย่างดี รู้จักจิตใจ แล้วก็มีจิตวิทยาในการต่อรอง การเจรจาต่างๆทำได้ดีนะคะ มีความชาญฉลาด เพราะฉะนั้นการงานที่ทำนะคะ ตรงนี้เกี่ยวกับงานทางด้าน การออกแบบของสวยงามนะคะ สถาปนิกนะคะ ภูมิสถาปัตย์มัณฑนาการ หรือว่าการตัดเย็บเสื้อผ้าดีไซเนอร์ ร้านเสริมสวยสปาเครื่องประดับนะคะ ของตกแต่งเกี่ยวกับเรื่องสวยงามความบันเทิง วรรณกรรม ดนตรีกวีศิลป์ทำได้หมดนะคะ เพราะว่า คนวันศุกร์เนี่ยค่ะ มีอารมณ์สุนทรีทำอะไรก็จะออกมาด้วยสวยงาม เพราะว่าจะรักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รักได้เป็นอย่างดีนะคะ ประกอบกับว่าคนวันศุกร์เนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่มีความโชคดี จะมีคนอื่นเพื่อนฝูงเนี่ยค่ะ ชอบช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เพราะนั้นการงานที่ทำออกมามักจะมั่นคง แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในวงกว้างนะคะ ทางด้านการเงินก็มีโชคทางด้านการเงินค่อนข้างมากนะคะ หาเงินได้ใช้เงินคล่องค่ะ โดยเฉพาะการที่มีเงินเข้ามาเนี่ยนะคะ บางทีมันทำให้เราใช้จ่ายรู้สึกว่ามันจะเคยตัวในการฟุ่มเฟือย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่อะค่ะ เพราะฉะนั้นการวางแผนที่ดีมีความจำเป็นมากสำหรับคนวันศุกร์นะคะ จะทำให้ถ้าเกิดสภาวะอันใดก็ตามนะคะ เกิดขึ้นกับเราเราจะสามารถประคองสถานการณ์ทางการเงินของเราให้มันคงต่อไปได้นะคะ ความรักคู่ครองของคนวันศุกร์ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มีบุคลิกอ่อนโยนนะคะ รสนิยมศิลปะ ศิลปินในตัวเองเป็นที่น่าหลงใหลมีเสน่ห์ทำให้คนเข้าไปหาเข้าไปผูกพันค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกดูคนที่เข้ามาหาเราค่ะ ถ้าเกิดว่าจะถูกใจถูกชะตากับใครก็จะต้อง ดูว่าเขานะคะมีความสม่ำเสมอกับความรักที่เขามีให้เราหรือเปล่าค่อยๆคบค่อยๆดูกันไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคนจิตใจอ่อนโยนด้วยนะคะ มีคนเข้ามาเยอะ เพราะนั้นจะต้องใช้สติในการเลือกดีๆนะจ๊ะ สุขภาพค่ะ เนื่องจากเป็นคน enjoy eating มากๆนะคะ พี่พีไปถามเรื่องการกิน การเที่ยวนะคะ การดื่ม เพราะฉะนั้นสุขภาพนะคะ มันจะมาเรื่องปัญหาน้ำหนักนี่มาก่อนเลยของคนวันศุกร์นะคะโรคที่จะตามมาในระยะยาวคือไขมันในเส้นเลือด โรคหัวใจเบาหวานน้ำตาลค่ะ ทั้งคณะเนี่ยค่ะก็จะมาจากพฤติกรรมการดื่มการกินนะคะของคนวันศุกร์เองค่ะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีสมการของชีวิตว่าถ้าเกิด balance นะคะ ความสุขนะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรมไปด้วยกันได้ จะทำให้คนวันศุกร์เป็นที่น่าอิจฉาของคนวันอื่นมากเลยนะจ๊ะ สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 0935944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ